โดนโดนแบนเดี๋ยวผมทักไปขอรหัสล็อกคอม
วันนี้ อ่ะ
เดี๋ยวผมทักไปขอรหัสล็อกคอมให้ยอมยอมยอม
ถึงเวลานะ
แอดมินอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหแอดมินอย่ามาอยู่ตรงนี้ดิมันล็อกมั่ว
หันหน้าไปทางอื่นดิ
โอ้จบแล้วแอดมิน
เจอมันมีแน่
เฮ้ยเราเราเราไม่ต้องเปิดมองถ้ามัน report ถ้ามัน report เราอะ
โอ้อย่าไปกลัวพี่พี่คิดจะเล่นโปรพี่ยังกลัวโดนอยากไปกลัวโดนแบนพี่
เขาก็เราก็เรียนน้อย เอาไว้เล่นแบบ
ถ้ามีถ้ามีฟังก์ชันจัดเต็มวันนี้ผมใส่ใส่หมดแม็กแล้วเนี่ย
แค่นี้ก็รถติดแล้วแอด
ไม่นี่แม่งเมาแน่เลย
หัวเปล่า
เฮ้ยไหนเราอยู่ไหนวะ
เห็นอยู่มันอยู่ตรงเนี้ยตัวตัวหนึ่งอะ
ตัวไหน
ข้างหลังนี่อ่ะเดินบักวะ
แต่ว่า
หลังกระสอบอะ
นี่นี่พี่อ้วนกูเปิดโปรแล้ว
กูวิ่งฮะกูวิ่งฮะ
อ้วนกู
วิ่งฮะวิ่งฮะสวยสวยพี่สวย
ลาเจโบ
ไอ้เหี้ยโอ้โหยาวยังติดลบอยู่เลยพี่
ออกออกออกโปรแกรมเข้ามาอ่ะ
ผมออกสองรอบแล้วพี่
ออกแล้วไม่ต้องเปิดรถเลยยาไม่ดีเลยมันบั๊ก
โอเค
ไม่รู้เลย
ออกห้องแป๊บ
เอ้ามาเต็มอะไรวะ
รอแป๊บนึง น้องรีบนะทุกคน
เฮ้ยทำคลิปเลยทำคลิปเลย
ทำอยู่ทำอยู่
เดี๋ยวเข้าใจมันจะเป็น
เปิดโปรแป๊บ
อยู่หลุดอยู่รอหน่อยรอหน่อย อยากเล่น
โอ้โปรไม่ติดนะโปรไม่ติดนะ
แกอยู่แก
อ๋อ
ไอ้กูลังลงไปลังลงไป อ่าเงี้ยเงี้ย
กูแรปได้ตั้งใจฟัง
อุ้ยเหี้ย
อ่ะ ไอ้ไอ้เซิร์ฟนี้ชื่อเซิร์ฟเลยนะ pok แปดป่ะ
ถ้ามันปืนมัน
นะครับ
เออ pok แปดนะจากเว็ป Overcheats นะครับทุกคน สามารถไปเช่าได้เลย
ครับผม
ถึงแอดมินจะไม่หล่อถ้าผมก็เถอะ
เพิ่งรู้เหรอ
รู้เหรอ
ดีนะพวกมึงดีกันตาย
โปรเนียนครับโปรเนียนครับ
พวกมึงดีตาย
แอดมินแอดมิน แอดมิน
มีอะไรพูดไปเลย
แอดมิน
ชอบไม่ใช่วงการ
มันล็อกเป้ามั่ว
ใครอะ
มาอ้างไม่ใช่ตำนานนะ
แอดมินอะ แอดมินหายตัวเว้ยดูดิแอดมินหายตัวเว้ย
พูดไปพูดมา
แย่แย่ไม่ชอบ
ไปพูดมาก็ว่าสักพักกูโดนแบนวะ
เฮ้ยอย่าไปยิงอย่ายิงอย่ายิง
ใครใครอะใครอะพี่ที่พี่เอาเอาละ ตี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  ตีไปแล้วตีไปแล้ว
ไอ้โนไม่ มันทำปั๊มยาแบบไหนอ่ะ
โบะโบะแตก
แตกนะแตกนะ
กินเบียร์หรือเปล่าครับ
โบะโบะล่วง
มันอยู่ตรงไหนวะ
กินเบียร์ป่ะรถรถกินเบียร์ป่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
กินเบียร์ป่ะ
เอามาซ้อยหน่อยเอามาซ้อยหน่อย
ฟองเดียวพอนะราคาแพงช่วงนี้
ก็เยอะเยอะก็ดี
เอาไปซื้อเรือน้ำหมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงนี้โปรกันแจกไปเลย
ใช่ใช่ใช่
สามารถกดติดตามได้ช่องบางเบนด้วยนะครับ
เออฝากกดติดตามฝากกดติดตามช่องบางเบนด้วยนะครับผม
ติดตามนะครับ
ติดตามเลยครับ
ร้อยห้าสิบครับ
บิดครับเอาแล้วสู้คนหายไปหมดแล้วเนี่ย
บางเบนนักบิดนะครับบางเบนนักบิดนะ
อย่าไปเช่านะครับ
เออแสดงรู้ไอ้เบนนัก
นี่ไงแอดมินมายิงเนี่ยแอดมินยิงมัน
ไอแอดมินใจเย็นดิโอ้โห
พรุ่งนี้ผมว่าจะไปรายการพรุ่งนี้ผมว่าจะไปรายการเดอะไวท์ว่ะ
โอ้อย่าไปเลยพี่
โอ้โหเกิน
แอดมินเฮ้ยโอ้เกินไปแอดมิน
แอดมิน
โอ้เกินไป
เซิร์ฟมีเซิร์ฟมีเซิร์ฟมีโทรศัพท์ไม่เนี่ยผมจะโหลดมาเล่นด้วย
ไม่รู้ผมยังผมผมเห็นยังไม่ขึ้นเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้จบละ
ตกละ
มันล็อกมั่วแอดมินยืนข้างหน้าผมทำไมแล้วหยอกนะหยอกนะแอดมินหยอกนะ
เดี๋ยวทำโมสาล็อก
ระเบิดระเบิด
ล็อกเลย
เราไปหาวิธีทำจอฟ้าดีกว่าปะคอมเหมือน
เอ้กันเนียนเน you know me อ่าเฮ้ยควาย
ได้ห้าสิบ
แล้วเป็นคุยอะไรครับเด็กน้อย
เฮ้ยเกินไปเกินไป
พูดดังกว่านี้ไม่ได้หรอครับกลัวแม่ตีเหรอหรือยังไงไม่เรียก
ใช่ใช่กลัวแม่ตีครับกลัวแม่ตีเอาดิพี่พี่มันออกมันออกเซฟ
ไม่ได้หรอครับพูดดังกว่านี้ไม่ได้หรอ
เคยเคยฟังริวหี่ปะพี่ยิงผมทำไมอ่ะ
เนียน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 
โดนผ้าพาซิ่ง
คนเล่นเยอะเปล่า
เราตามต่อ
เล่นร้านเกมเหรอครับ
เฮ้ยมันออกแล้วมันออกแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ครับผม
เฮ้ยไปทำพีพีดีกว่าทำโปรพีพีป่ะ
ผมเห็นนะครับผมเปิดโปรมองอยู่นะครับข้างหลังกระสอบทรายสอง
ทำพีพีลงเว็บป่ะ
แล้วแต่ครับไม่ได้ถาม
มีค่าว่า
ไม่ได้บอก
อ่าวันดู
อย่าเอ่ยนะ
ผมหาค่าไม่เป็นอ่ะสอนผมหาค่ามันดิพีบีอ่ะ
คนเดียว
โอ้พวกคุณยังหาไม่ติด
เออ
ผมสอนหาค่ามีผมมีโปรเจกต์อยู่แล้วแต่ผมหาค่าพีบีไม่เป็นเอ้ยโอ้
อยู่ปั๊มยาใช้ได้เปล่าจะได้หาใหม่
จบละ
ของเร็วอ่ะ
ไม่ได้ปั๊มยาใช้ไม่ได้ครับ
ของเร็วอ่ะ
ใช่ใช่ใช้ไม่ได้
ไปดิ
ของเร็วก็ใช้ไม่ได้หรอ โหล
ใช่ใช่ใช่ใช้ไม่ได้ของผมอะ
ไม่ได้ปะ ยัง
เดี๋ยวพี่ไปเอาข้าวมาจากไหนแล้วเนี่ย
ฮะ
ข้าว
เรื่องขึ้นดีครับเรื่องขึ้นดีครับเนี่ย
เงี้ยเงี้ย
เธอเดินลอกหยุดเลยว่า
โอ้โหแม่งวิ่งข้ามไปฝั่งนู้นกันละ
ปืนไม่ใช่ไม่ใช่ก็อันนี้ว่ะ
เอออันนี้ดิ
ไม่ชอบไม่รู้ When we now want you
เอ บี อาร์ วัน ยู เธอก็คง
ฉันมีแค่เธอคนเดียวอ่ะ และฉันก็รู้
เธอเป็นคน
โมโตโตโตทึมทึมโชทึมโอ้ ปั๊มยาไม่ทัน
เดียว
กูกดหมดแม็กเลยเมื่อกี้
ยอมยอมไม่รู้ เอ บี อาร์ วัน ยู
เดี๋ยวว่า
แล้วอัดแม่ง เอ พี เอส กูเหลือ ร้อยนิดๆเลยให้ แอ
พี่พี่หมูกระเทยครับ
ไปไหน
แอ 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 เฮ้ยโอ้โหอย่าเย็นดิวัยรุ่นโอ้โห เอ็มเอ็มนี่ยิงกูจังเลยเฮ้ย
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ที่ที่ที่ลงฟังครับ
อืม
เธอก็ทำไม่ได้
จะไปคิดจะปลอบใจ นี่เจอคนละเจอคนละ
เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนสายกันเถอะนนท์เป็นคนทำระบบให้พี่ดีกว่าเอ้ยนนท์เป็นคนทำ auto-tune ให้พี่ พี่เป็นคนร้องเพลง
<laughs>
นนท์ทำ auto-tune ให้พี่เวลาพี่ร้องเพลงตรงไหนนนท์ก็ปรับจูนให้มันเข้าๆหน่อย
โบ๊ะ
ไม่ได้
ทำไมพี่ลง
เราเปลี่ยนกันเถอะเราไม่ทำแล้วโปร
โหดครับผมโหดจังครับ
ยังไม่ยิงใครเลย
โอเวอร์เชนช่วยได้ครับอยากโหดโอเวอร์เชนช่วยได้ครับ
ทำไม เอฟ ซี ที่ซันครับโหดมากๆเลยครับ
ใจรู้ฉันจะวัน จะถึงเข้ามา ไว้ใจของฝัน ใจ
เมื่อกี้ผมเอาอีกตัวหนึ่งมาเล่นมีหมาร้องผมโปด้วย
เป็นงาน
ใช่ใช่ใช่
แงนแงน เชี่ยสองตัวล่างมันยิงกัน เชี่ยมันดักกูตรงบันไดเลยเฮ้ยไปไม่ได้
ดูดิดูดิ
ไปละอุ้ย เชี่ยขึ้นมาโคตรไว น้อยมือผู้ชายเป็นหมื่นแต่ มากี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้โหเก้านาทีละ
มันไม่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 เป็นเอ้ยเอ้ย
ปึ๊บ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา ลงในกระดาษ เอ้ย ลุงซัน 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 ไอ้นี่ก็น่าจะโป
เปิดเสียงหน่อยเปิดเสียงหน่อยฟัง
เอาละทุกคน อยากโหดก็ไปเช่าเว็บ Overcheats ละกันไปละจบจบ